สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านกลับมาพบกันใหม่กับการอ่านดวงตัวอย่างจากป้าเต้ค่ะ ท่านนี้เป็นผู้หญิงนะคะ เกิดวันเสาร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เวลาที่เกิดก็คือ หนึ่งทุ่มสามสิบนาที ตอนนี้อายุย่าง สามสิบสี่ ปีค่ะ เมื่อผูกดวงวางลัคนาออกมาแล้วจะเป็นคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนู มีดาวเจ้าเรือนคือดาวพฤหัส ไปอยู่ที่มรณะ เบื้องต้นให้อ่านว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะไม่ได้อยู่กับถิ่นที่เกิดนะคะ ก็เรียกว่าเป็นดาวพเนจร เป็นดวงพเนจร เกิดที่นี่ไปเติบโตที่อื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือให้อ่านว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์จะเป็นคนขี้โรคเมื่อยังอยู่ในวัยเด็กอย่างเงี้ยเป็นคนเลี้ยงยาก หรือไม่ค่อยได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ยกให้เป็นลูกของคนอื่น หรือให้คุณตาคุณยายช่วยเลี้ยง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือการที่ตานุรักษ์ไปอยู่ที่มรณะให้อ่านว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ สุขภาพอาจจะไม่ค่อยดี เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของคำว่าสุขภาพอยู่บ้าง ดาวพฤหัสเมื่อเป็นตัวแทนของคำว่าความคิดหรือความสุขุมความใจเย็น ถ้าดาวพฤหัสไปอยู่ที่มรณะให้อ่านว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่ออกแนวเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรด้วยความรวดเร็ว เขาเรียกว่าขาดข้อมูลในการตัดสินใจ บางทีอาจจะตัดสินใจเร็วเกินไปทำให้เกิดเรื่องที่เสียหายได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะว่าตานุรักษ์เมื่อไปอยู่มรณะให้อ่านไว้อย่างนี้นะคะ ดาวพฤหัสหมายถึงความรู้หมายถึงการเรียนการศึกษา เมื่อดาวพฤหัสไปอยู่ที่มรณะให้อ่านว่ามีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาจะได้ไปเรียนอยู่ในไกลถิ่นหรือไปเรียน เวลาเรียนก็อาจจะไปอยู่หอพักหรือไปเรียนอยู่ต่างจังหวัดไปเรียนต่างประเทศอย่างเงี้ยให้อ่านไว้อย่างนี้ได้เลยนะคะ การที่มีดาวเสาร์ซึ่งในทางราศีจักรนี้เขาเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระแต่มากุมลัคนาดาวเสาร์นี่หมายถึงความมีกฎระเบียบความเคร่งครัดในกฎระเบียบความอดทนสูง ลักษณะเด่นของดาวเสาร์นะคะ เมื่อมากุมลัคนาจึงหมายถึงทำให้เจ้าชะตากลายเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะคะ มักจะเป็นคนที่ทนต่อแรงกดดันได้ ได้ง่ายนะคะ มักจะเป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทนดี การที่ดาวมฤตยูกุมลัคนาให้อ่านเบื้องต้นว่าเป็นคนที่มีเซนส์ดี มีความเฉลียวฉลาด มี เขาเรียกว่ารู้เท่าทันคนอื่นดีนะคะ เพราะว่ามฤตยูนี่แปลว่าความรู้หรือแปลว่าความเฉลียวฉลาด หรือแปลว่าไหวพริบดี หรือแปลว่า มักจะมีเซนส์ดีนะคะ การคาดการณ์การคาดคะเนอะไรต่างๆจะถือว่าดี ดังนั้นถ้าเป็นนักวางแผนหรือวางกลยุทธ์ รับรองว่าจะเป็นคนที่คาดการณ์ในอนาคตมักจะเป็นความจริงนะคะ ดาว พฤหัส ในทางทักษะเป็นดาวกาลกินี เมื่อดาวกาลกินีไปตกอยู่ที่มรณะจึงหมายถึงกาลกินีสงบก็คือไม่ค่อยมาถึงตัว ดาวเสาร์ในทางทักษะเป็นมนตรีเดิม มนตรีแปลว่าผู้ใหญ่ ดังนั้นก็แปลว่าท่านผู้นี้จะเป็นคนที่มักจะได้รับความเอื้อเอ็นดู ความเมตตาจากผู้ใหญ่อยู่เสมอเสมอนั่นเองนะคะ ดาวเสาร์เอาไว้ดูเรื่องของความโบราณหรือความเคร่งครัดในกฎระเบียบต่างๆ เจ้าชะตาก็เลยเป็นคนที่ออกแนวเป็นคนที่จัดระเบียบตัวเองได้เก่งนะคะ เป็นคนที่อยู่ในกรอบในประเพณีหรือเรียกว่าเอ่อเป็นคนที่มักจะวางแผนหรือเป็นคนที่มีระเบียบวินัยสูงนั่นเองนะคะ ข้อเสียของดาวเสาร์ก็คือจะเป็นคนที่มีความวิตกกังวลได้ง่ายนะคะ เป็นคนที่คิดอะไรแล้วก็อาจจะนำตัดสินใจไปแล้วก็อาจจะนำมาตัดสินใจอีกหรือกลับมาคิดอีกโครงการอะไรที่ทำไปแล้วก็จะนำกลับมาคิดมาทบทวนใหม่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ข้อเสียของดาวมฤตยูที่กุมลัคนาก็คือในเมื่อตัวเองเป็นคนเฉลียวฉลาดดังนั้นเมื่อเจอใครที่ออกแนวไม่เก็ตกับสิ่งที่เจ้าชะตานำเสนอหรือไม่เก็ตในสิ่งที่เจ้าชะตาพูดก็ออกแนวจะเป็นคนขี้หงุดหงิด เอ๊ะเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่เข้าใจอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยผ่านจะไม่คุยกับคนนั้นไปเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือมอบหมายให้คนอื่นเขาคุยแทนนะคะ ดาวศุกร์เมื่อเล็งลัคนา ส่วนดีก็คือเป็นคนที่ มีความรักความโรแมนติกในเรื่องของศิลปะดนตรี เป็นคนที่ชอบแนวศิลป์ศิลป์อาร์ตอาร์ต ส่วนเสียก็คือจะทำให้เจ้าชะตาเป็นคนขี้ใจน้อย น้อยใจง่าย แล้วมักจะชอบให้คนอื่นมาเอาใจตนมากกว่าจะชอบเอาใจผู้อื่นนะคะ ในเรือนการเงินมีดาวมฤตยูมากุมอยู่ที่เรือนการเงินเป็นคนที่เกิดวันราหูกลางคืนจึงมีดาวราหูเป็นดาวบริวารเดิม ดังนั้นเมื่อดาวราหูไปอยู่กระดุมพระเบื้องต้นก็ให้อ่านว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่หาเงินเก่งในขณะเดียวกันก็ใช้เงินเก่งด้วยนะคะ ดาวราหูเมื่อไปอยู่ที่เรือนการเงินเขาอ่านว่าเป็นราหูล้วงทรัพย์นะคะ ดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์สูงที่จะ จับจ่ายใช้สอยสิ้นเปลืองไปได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ แม้ว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ ประหยัดมัธยัสถ์เพราะว่าดาวเสาร์เมื่อเป็นเจ้าเรือนการเงินหมายถึงความประหยัดความมัธยัสถ์สำหรับตัวเอง แต่สำหรับคนอื่นเช่นคนรักหรือคนใกล้ชิดอย่างเงี้ยเจ้าชะตาก็ออกแนวเป็นคนที่เรียกได้ว่าเสียสละให้คนอื่นง่ายแต่สำหรับตัวเองก็คือมีความระเบียบวินัยสูงนะคะ เรื่องของฐานะการเงินนะคะ เมื่อดาวเสาร์เขาได้ตำแหน่งดีทั้งในราศีจักรและในนวางจักรได้ตำแหน่งอุดดังนั้นเมื่อดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินจึงหมายถึงมีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาจะมีทรัพย์สินมีเงินมีทองเยอะนะคะ เพราะว่าเราดูจากดาวเจ้าเรือนแม้ว่าจะมีวิถีทางที่ใช้จ่ายเอาเงินไปลงทุนหรือจับจ่ายใช้สอยสิ้นเปลืองหรือมีแนวโน้มที่จะนำเงินเอาไปลงทุนอยู่เสมอ แต่ส่วนหนึ่งก็ให้หมายถึงมีโอกาสที่จะมีประเภท อสังหานะคะ ถือว่าเยอะเพราะว่าในนวางได้ตำแหน่งอุด อุดนี่แปลว่าใหญ่แปลว่าเยอะนะคะค่ะ ไปดูที่เจ้าเรือนสหัสชะ สหัสชะนี่เอาไว้ดูเรื่องมิตรสหาย เอาไว้ดูที่ผู้คนที่เจ้าชะตาติดต่ออยู่จะเป็นอย่างไรนะคะ ดาวเจ้าเรือนสหัสชะก็คือดาวราหู ดาวราหูเป็นบริวารตามทักษะ ดังนั้นก็แปลว่าเพื่อนฝูงกับมิตรสหายของเจ้าชะตาก็แทบจะเป็นคนคนเดียวกัน พึ่งพาได้ไหมนะคะ เมื่อ ดาวราหูในราศีจักรได้ตำแหน่งมหาจักรแต่ว่าในนวางได้ตำแหน่งประนะคะ ได้ตำแหน่งนิดนะคะ ป้าเต้อ่านผิดนะ ได้ตำแหน่งนิด นิดนี่แปลว่าอ่อน ดังนั้นก็แปลว่าเพื่อนบริวารของเจ้าชะตาก็ ส่วนใหญ่มักจะมาพึ่งเจ้าชะตามากกว่าที่เจ้าชะตาจะได้พึ่งพาอาศัยเขานั่นเองนะคะค่ะ ทีนี้พอไปดูเรื่องเจ้าเรือนพันธุนะคะ พันธุแปลว่าความมั่นคง แปลว่าความ บ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยญาติพี่น้อง เมื่อดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนดาวพฤหัสไปอยู่ที่มรณะ ให้อ่านว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่ ญาติพี่น้องจะมีน้อยคนหรือถึงมีแล้วก็แปลว่าญาติพี่น้องมักจะได้อยู่ไกลจากถิ่นที่อยู่ของตัวเองอยู่เสมอ ได้อยู่ไกลกัน หรือมีญาติน้อยคนญาติมักจะ ไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ที่ไกลหรือล้มหายตายจากกันไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทำไปทำมาก็เปรียบไปแล้วก็เหมือนเสมือนคนไม่มีญาติ ดังนั้นถ้าจะหวังพึ่งพิงญาติพี่น้องเนี่ยก็เรียกว่าเมื่ออยู่ไกลกันไปแล้วอาศัยจะหวังพึ่งพาพึ่งพิงกันนั้นก็ถือว่าน้อยนะคะ ต่อไปไปดูเรื่องของคำว่าปุตตะนะคะ ปุตตะเอาไว้ดูเรื่องลูกเครดิตชื่อเสียง ความน่าเชื่อถือ ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือน ดาวอังคารไปอยู่ที่ เอ่อเป็นเกษตรในเรือนนี้เลย ในราศีจักรเป็นเกษตรแต่ในนวางได้ตำแหน่งนิดนิดนี่แปลว่าอ่อน ก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์สูงมากที่จะมีบุตรยากนะคะ หรือเอ่อแต่งงานกันไปแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะหาบุตรไม่ค่อยได้ มีเรียกว่าไม่ค่อยมีลูกหรือมีบุตรยากนั่นเองนะคะ เมื่อดาวอังคารหมายถึงชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ ดังนั้นเมื่อในนวางได้ตำแหน่งอ่อนอย่างเงี้ยก็ให้หมายถึงให้ระมัดระวังบางช่วงบางทีบางเวลานะคะ เช่นปีไหนที่ดาวอังคารโคจรมาเป็นกาลกินีจรอย่างเงี้ยเป็นต้นให้ระมัดระวังในปีนั้นมีเกณฑ์สูงที่เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์เดือดร้อนเพราะลูกนะคะ หรือมีเกณฑ์อาจจะเสียชื่อเสียเครดิต หรือลูกของเจ้าชะตามีเกณฑ์อาจจะทำให้เจ้าชะตาได้รับความเดือดร้อนก็ได้นะคะ ต่อไปไปดูที่เจ้าเรือนอริ อริเอาไว้ดูเรื่องอุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ดาวเจ้าเรือนก็คือดาวศุกร์ เมื่อดาวศุกร์ไปอยู่ที่ปัตตนิ อุปสรรคปัญหาส่วนใหญ่จะมาจากคู่หรือมาจากคนรักมาจากคู่ครอง ปัญหานี่ก็หมายถึงอาจจะหมายถึงได้แต่งงานกับคนที่สูงวัยกว่าหรือคนนั้นอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาหรือคนนั้นอาจจะเคยมีปัญหาเรื่องการหย่าร้างมาแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือเขาต้องมีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง เราไปดูคุณภาพของ ดาวเจ้าเรือนอริกันนะคะ อรินี่แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บ ดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจ ต่อมทอนซิลหรือบริเวณหลอดลมอย่างเงี้ยเป็นต้น ดาวศุกร์ในราศีจักรได้ตำแหน่งจุลจักรส่วนในนวางดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตร ก็แปลว่าถ้าเจ้าชะตามีโรคภัยไข้เจ็บเมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเยอะนะคะ ไม่สบายก็ไม่สบายหนักอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ถ้าหมายถึงเรื่องอุปสรรคปัญหาต่างๆ ก็แปลว่าเจ้าชะตามักจะมีเรื่องเอ่อขัดแย้งกับเพศตรงข้ามหรือขัดแย้งกับแฟนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือเรียกว่ามักจะผิดใจกันกับแฟนได้ง่าย เขาเรียกว่าทัศนคติอาจจะไม่ตรงกัน แต่ถ้าหมายถึงแฟนเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วอย่างเงี้ยก็ถือว่าแก้เคล็ดแก้ดวงได้นะคะ เอ่อไปดูที่เจ้าเรือนปัตตนินะคะ ขอโทษค่ะ ในเรือนอริมีดาวจันทร์มาอยู่นะ ดาวจันทร์เนี่ยในทางทักษะถือว่าเป็นสี ดังนั้นเมื่อดาวสีไปอยู่ในเรือนอริจึงหมายถึงเจ้าถ้าเจ้าชะตาไม่เป็นคนแต่งเนื้อแต่งตัวก็เรียกว่าคนอื่นอาจจะมองข้ามความสำคัญดังนั้น จึงต้องเรียกว่าเสริมบุคลิกภายนอก ห้ามปล่อยตัวให้ตัวเองโทรมๆเพราะว่าคนอื่นจะมองข้ามความสำคัญเราไปนั่นเองนะคะ ค่ะ ทีนี้พอไปดูเรื่อง เจ้าเรือนมรณะเมื่อเขามาอยู่อริมรณะแปลว่าความเจ็บป่วย ความเจ็บป่วยก็จะมีปัญหาเช่นเจ้าชะตาจะอาจจะมีปัญหาเรื่องนอกจากทางเดินอาหารทางเดินหายใจแล้วหมายถึงเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเรื่องสายตานั่นเองนะคะ เจ้าเรือนปัตตนิก็คือดาวพุธเมื่อเขาไปอยู่มรณะนะคะ ปัตตนิมรณะให้อ่านว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่สุขภาพของแฟนอาจจะไม่ค่อยสบายนะคะ เพราะว่าปัตตนิไปอยู่มรณะแปลว่าแฟนจะสุขภาพไม่ค่อยดี หรือจะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมักจะได้แฟนที่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา หรือไม่งั้นก็ให้อ่านว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้แฟนที่เคยแต่งงานมาแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้น เป็นคนที่มีตำหนิมาแล้วให้อ่านว่าอย่างเงี้ยคำว่าตำหนิก็แปลว่าเขาเคยแต่งงานหรือเป็นลูกกำพร้าหรือมีลูกติดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เจ้าเรือนมรณะก็คือดาวจันทร์เมื่อไปอยู่อริก็จะมีปัญหาเรื่องสายตานะคะ เมื่อดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสุภามาอยู่ในเรือนมรณะ สุภาแปลว่าบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยนะคะ หรือเอ่อ หมายถึงความสุขความมีสวัสดิมงคลต่างๆ ดังนั้นภายในครอบครัวของเจ้าชะตาก็เลยมีเกณฑ์ที่จะไม่ค่อยได้เข้าบ้านเร็ว หรือไม่ค่อยมีความสุข หรือภายในครอบครัวของเจ้าชะตาอาจจะทำงาน ธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับภาคกลางคืน เพราะว่ามรณะเป็นภาคกลางคืนก็ได้นะคะ หรือเอ่อครอบครัวของเจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้ไปอยู่ต่างถิ่น หรือย้ายครอบครัวไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ย หรือในช่วงวัยเรียนมีโอกาสสูงที่จะได้ไปเรียนอยู่ไกลๆนะคะ ทีนี้เมื่อเจ้าเรือนสุภาไปอยู่มรณะถ้าหมายถึงคุณพ่อนะคะ สุภานี่หมายถึงคุณพ่อก็ได้ หรือดาวอาทิตย์ก็เอาไว้เป็นตัวแทนของคุณพ่อ เมื่อดาวอาทิตย์ไปอยู่มรณะนะคะ ในราศีจักรได้ตำแหน่งมหาจักร ส่วนในนวางได้ตำแหน่งเดียวกัน ศัพท์เทคนิคของโหรไทยให้อ่านว่าโคตมะนวาง หรือวรโคตนวางนะคะ เมื่อเขาได้ตำแหน่งเดิมอย่างนี้ตีไปเท่ากับเทียบเท่าเท่ากับอุด อุดตัวนี้จะทำงานเมื่อหลังวัย สี่สิบห้า ปีไปแล้วนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาจะเกิดความสุขความสำเร็จหรือธุรกิจของเจ้าชะตาที่ทำอยู่นี้ถือว่าจะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในวัยต้นเนี่ยก็จะไม่เขาเรียกว่ามาช้านั่นเองนะคะ ดังนั้นก็ให้เลย สามสิบห้า ปีไปแล้วหรือ สี่สิบห้า ปีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ถึงจะเรียกว่าเจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจนั่นเองค่ะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือดาวพุธเจ้าเรือนกัมมะก็คือดาวพุธเมื่อไปอยู่ที่มรณะมรณะแปลว่าไกลแปลว่าการเดินทางแปลว่าเรื่องของการลงทุนแปลว่าเรื่องของการไปเป็นที่ปรึกษาไปเป็นโค้ชไปเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำหรือทนายความหรืออะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคำว่าความสูญเสียความเสียหายอย่างนี้เป็นต้นหรือไปอยู่เป็นแบ็คของคนอื่นไปอยู่ในโซนของคำว่าที่ปรึกษาอย่างนี้ก็ได้นะคะเอ่อมักจะทำงานแบบนี้จะยั่งยืนนั่นเองนะคะค่ะ